รถโหดไม่แพ้แบรนด์จีน SUV PPV จากค่ายนิสสัน Nissan Terra ปรับลดราคาถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท โดยแต่ละรุ่นจะมีราคาไล่เลียงดังต่อไปนี้ สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตสำหรับราคา SUV PPV ถือว่าลดเดือดนะครับลดโหดเหมือนโกรธใครมาเลย เหมือนกับโกรธพี่จีนหรือเปล่านะครับสำหรับค่ายรถจากญี่ปุ่นนะ Nissan Terra นะครับ SUV หรือว่า PPV ในบ้านเรานะถือว่าลดเดือดที่สุดนะปรับลดลงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับพร้อมกับการรับประกัน ห้า ปีหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับเดี๋ยวมาไล่เรียงตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะครับรุ่น E นะเขามีทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะครับรุ่น E รุ่นขับสองนะจากราคาเดิม หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ลดเหลือเพียงหนึ่งล้านสี่พัน บาทเท่านั้นนะครับและรุ่นรองท็อปนะ วี แอล ขับสองจากราคาเดิม หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะลดเหลือ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นท็อปสุดนะขับสี่เครื่องยนต์ สองจุดสาม ลิตร วี แอล Sport จากราคาเดิม หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ลดเหลือ หนึ่งล้านสี่แสนห้าพัน บาทเท่านั้น มี สาม สีนะ สีเทานม สีดำ และสีขาวมุกนะครับ มาพร้อมกับขุมพลังนะ สองจุดสาม ลิตร รับรองมาตรฐานผ่าน Euro Five เพิ่มระบบกรองเขม่าเสีย ดี พี เอฟ รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสาม ลิตร ก็จะผ่านมาตรฐาน Euro Five นะครับ ในส่วนภายนอกนะ ปรับเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ให้เป็นสีเงาดำ กรอบไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็นสีเงาดำ ไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี กระจกมองข้าง ราวหลังคาสีดำเงา แก้มด้านข้าง สีดำเงา สปอยเลอร์ด้านหลัง ไฟท้าย แอล อี ดี ฝาเปิดท้าย ไฟฟ้า พร้อมกับเซ็นเซอร์กันชน มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วสีเงาดำ และดิสเบรกสี่ล้อ ในส่วนของภายห้องโดยสารก็จะเป็นการตกแต่งด้วยสีดำเบจและโทนดำแดง และยังมาพร้อมกับหน้าจอตรงกลางขนาด เก้า นิ้ว รับรองการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย และมีระบบนำทาง ในส่วนของหน้าจอตรงกลาง บริเวณผู้โดยสารแถวที่ สอง แถวที่ สาม ก็จะเป็นหน้าจอขนาด สิบเอ็ด นิ้ว ถือว่ามีมาให้อย่างครบครันสำหรับ Nissan Terra ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้พร้อมกับปรับลดราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ในส่วนของขุมพลังจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสาม ลิตร สี่ สูบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ รับรองน้ำมันทุกชนิด บี เจ็ด บี สิบ และ บี ยี่สิบ ถือว่าเป็นรถยนต์อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ Nissan Terra ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ปรับลดราคาเดือด แข่งกับแบรนด์จีนและลดน้ำมันด้วยกันเอง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ถือว่าหนักแล้วก็เยอะมากๆแฟนๆแล้วครับคิดยังไงกับ Nissan Terra ที่มีการปรับลดราคามาถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ชอบหรือไม่ชอบลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่ามาช้าเกินไปไหมสำหรับการปรับลดราคาและออปชั่นที่ให้มาสมรรถนะเครื่องยนต์ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวแฟนๆคิดเห็นยังไงกับรุ่นนี้เจนี้ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับใต้คลิปนี้เลยยังไงก็ฝากติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ